สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ชั้นป สอง นะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หยุดปีใหม่แล้วหลังจากปีใหม่ได้หยุดยาวเลยนะคะ เพราะว่าไวรัสโคโรนามาอีกแล้วนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จริงๆครูอุ้ยไม่อยากมาเจอกันในบทเรียนออนไลน์เลยนะคะ อยากให้เรามาเจอกันในห้องเรียนมากกว่าเนาะ อ่ะ วันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาทบทวนกันเรื่องที่เราเรียนไปแล้ว นั่นก็คือเรื่องการวัดความยาว การชั่งน้ำหนักนะคะ ส่วนเรื่องที่จะเรียนถัดไปก็คือเรื่องการตวงนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมีวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอประกอบการสอนนะคะ ให้นักเรียนไปศึกษากัน ส่วนเรื่องการวัดความยาวกับการชั่งน้ำหนักนะคะ คุณครูจะมอบหมายงานให้นักเรียนถ่ายวิดีโอนะคะ การวัดความยาวสิ่งของที่อยู่ในบ้านนะคะ สองชนิดนะคะ แล้วก็การชั่งน้ำหนักอะไรก็ได้นะคะ อยู่ในบ้าน สอง ชนิด แต่ถ้าที่บ้านนักเรียนนะคะ ไม่มีเครื่องชั่งหรือว่าอะไรเนี่ย ไม่เป็นอะไรนะคะ วัดความยาวมาก็พอนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดก็ได้หรือว่าเครื่องมืออะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนทำแน่นอนนะคะ รอดูเลยนะคะอ๋อ แล้วก็อย่าลืมศึกษาเรื่องการตวงไว้นะคะ เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการตวงนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย